มื้อนี้ได้ซี้นคอหมูมา ออกมาหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ เออสุกอยู่ไหน นี่ทุกคน มามามา อืม อืม มาค่ะดูใกล้ๆค่ะทุกคนค่ะ อืม สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮากะอยู่ว่าอยู่สวนคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไส มื้อนี้เฮามากับเครื่องปรุงอุกอึกกระทึกอุกกระทึก <laughs> จักสิว่าจังไดเนาะ นี่เอาลงหลุมก่อน มื้อนี้ได้เตาถ่านมานำ แล้วมื้อนี้ได้ซี้นคอหมูมาคอหมูนี่มันติดมันเนาะจะเป็นเส้นเป็นเส้นแต่มื้อนี้คอหมูอยู่บ้านเฮาส่วนหลายบ้านเฮาเขาขายเขาจะบ่ได้ลอกหนังเนาะมันก็สิมีหนังเดี๋ยวเฮาสิมาลอกหนังออกก่อนแล้วเฮาก็สิมาเอือบคอหมูเพราะว่ามื้อนี้เป็นแบบอิหยังที่แบบอยากกินแนวมันๆแซ่บๆเมนูที่แซ่บและบังเอิญมื้อนี้ไปเบิ่งคลิปของสองเองเนาะในคลิปของจีเหล่าขาวเนาะก็คือคลิปเสือฮ้องไห้จีเหล่าขาวหั้นนะก็เลยแบบว่าอยากกินน้ำแจ่วแซ่บๆแต่ว่าเฮามาเบิ่งเหมือนเฮาเฮ็ดน้ำแจ่วนั่นมันมันคล้ายๆแบบว่าน้ำแจ่วมะม่วงหลายกว่ามื้อนี้สิมาเปลี่ยนจากข้าวคั่วดำเนาะเป็นข้าวคั่วขาวคันซั้น นี่ก็ห้าโมงแล้วเนาะออกกำลังกายให้กันแล้วพี่น้องหน้าก็อยากแบบโทรมๆหน่อยหนึ่งเนาะ แถมเป็นหวัดบ่ทันได้เซา เอามาค้างออกก่อนเครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกเดี๋ยวจึงเบิ่งกัน แต่ว่าเฮามาลอกเอา หนังนี่ออกก่อนเนาะเพราะว่ามันมีหนังนี่มันสิบ่แซ่บปานใดลอกเลย นี่มันบ่เข้า เฮาได้มาแล้วนี่เฮาก็ลอกแบบนี้เนาะ หนัง หนังนี่สิเอาไว้เมื่อจืนเขียบหมูทุกคนเนาะปลาได้นี่แหละ แต่ว่าเฮามาทำการเอือบซี้นเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดน้ำเอือบเนาะน้ำปรุงของคอหมูย่างนี่เลย บ่มีหยังหลายเนาะก่อนอื่นกะน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนี่แหละน้ำตาลปี๊บ มื้อนี้กะตะกร้องเฮากะน้องชายคือเก่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของ การแพร่ระบาดของโควิดดังนั้นเฮาบ่อนุญาตให้มีคนอื่นเข้ามาในกองถ่ายเฮาได้ ดังนั้น save ตัวเองเนาะ ใส่คนในเฮือนให้เป็นประโยชน์ <laughs> แล้วก็ซีอิ๊ว เอาคอหมูลงไปเลยเนาะแต่ว่าคอหมูนี่ขอ ซับๆมันก่อนบาดหนึ่งให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง ลงไปเลยเนาะ ล้างมือเลยเนาะขออนุญาตใส่มือเลย โอ้สีสันบ่ธรรมดาเด้อ เป็นตากินอยู่ได เฮาเอือบน้ำตาลมะพร้าวนี่นะ มันสิเฮ็ดให้ซี้นหมูของเฮามันนุ่มเนาะ อยากแนะนำแหละคันสมมุติว่าไผอยากได้รสชาติที่ดีที่แซ่บเนาะ เอือบปลาประมาณหกชั่วโมงพู้นแหละมันจึงสิแซ่บ อันนี้เฮาแบบว่าคิดอยากกินก็ออกมาเฮ็ดโลดหั้นนะ เฮาบ่มีการวางแผนก่อนใดๆเบิด แต่นี่ก็ยังห้าโมง ห้าโมงครึ่งแล้วจักสิทันหรือบ่เนาะ อ่ะ เฮาเอือบปลาอยู่นี่แหละ แล้วเฮาสิไปดังไฟ ดังไฟแล้วเฮามาเฮ็ดแจ่วถ่าเนาะ ไป อัดไว้ย้านแมงวันตอม มื้อนี้เฮาสิมาดังไฟเนาะในเตา เตาที่มีชื่อว่าครอบครัวยุคใหม่ใช้เตาประหยัด เป็นเตาผลิตภัณฑ์ของคนบ้านตัวเองเนาะ อ่า ซึ่งสหองก็เคยพาทุกคนไปเบิ่งวิธีการยัดเตาวิธีการเฮ็ดเตาแล้วเนาะ ถ้าสนใจก็ไปเบิ่งได้ในคลิปขึ้นให้อยู่เทิงนี้ไป นี่ๆๆเออมองนี่แหละ เดี๋ยวเราสิมาดังไฟเนาะ ซึ่งคือฮู้ๆหั้นแหละเรือนสหองนะ ดังไฟจะบ่ใช้ขี้กระบองบ่มีขี้กระบองนะทุกคน เราสิใช้เป็นแตไคร้ แตไคร้ที่ชุบน้ำมันเนาะ แตไคร้ชุบน้ำมันนี่มันสิช่วยเราประหยัดค่ากระบองได้หลายเติบต่อหนึ่งเดือน ปกติแต่กี้เดือนหนึ่งเราสิใช้กระบองประมาณมัดหนึ่ง มัดหนึ่งสิถูกประมาณสิบพัน เราประหยัดได้ฮอดสิบพันพู้นทุกคน แถมช่วยลดโลกร้อนได้อีกเนาะ ลดขยะ ลดขี้เหงื่อของโลกได้ ดังนั้นน้ำมันเก่านะทุกคน น้ำมันที่เราจืนปลาหรือว่าน้ำมันที่เราถิ้มแล้ว น้ำมันที่มันเสียหั้นนะ เราเอามาถอกใส่กระคุหรือว่ากระซามไว้อันหนึ่งแล้วก็จีกๆๆแต่ไข่จุ่มลงเฮ็ดเป็นกระบองได้เสย ประหยัดแถมช่วยลดโลกร้อนค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งเนาะว่าสองสิดังไฟติดหรือบ่ คันดังไฟบ่ติดนี่เขาว่าเอาผัวบ่ได้ บ่ฟ้าวให้เอาผัว <laughs> แม้แต่ดังไฟยังบ่ติดเด้ ดังนั้นต้องดังให้มันติดเนาะ เฮ้ <laughs> มื้อนี้ตากล้องก็บ่ปากบ่ติงนำอยู่ เจ้าอยากกินบ่คอหมูย่างนำข้อย
อืมบ่อยากเลย
ว้าบ่อยากเลยตักข้าวมาท่าแล้ว <laughs> ตักข้าวมาท่าถ้วยหนึ่งละ แหมไฟติดแล้วทุกคน ฮอดขั้นตอนของการคั่วข้าวคั่ว เฮาสิคั่วข้าวคั่วเนาะ มื้อก่อนน่ะเฮาคั่วข้าวคั่วมันเป็นสีดำ เฮาต้องเฮ็ดเอาเป็นข้าวคั่วสีขาวมันจึงแซ่บเด้ ฮะเว้าแล้วก็ลืมถือข้าวคั่วกับบักพริกมาอีกละ สิได้แล่น บ่เป็นหยัง เฮาคั่วข้าวสุกก่อนเนาะ คั่วข้าวให้มันแล้วก่อน เฮาเอาข้าวสารนี่แหละทุกคนมาคั่ว คั่วจนมันเหลืองเนาะ ถ้ามันเหลืองแล้วเราก็สิเอามาตำ ตำแล้วนั่นแหละเขาเอิ้นว่าข้าวคั่วขาว เฮาแล้วแล้วเนาะ ถอกลงไปเลย เตรียมตำ ละลายมะขามเด้ เพราะว่ามะขามเราน่ะ มันเป็นมะขามที่ยังเป็นตอนจั่งซี้อยู่ ดังนั้นเราก็สิมาละลายมันก่อนเนาะ โอ้คือสิเบิดนี่แล้วนี่ ต้มปลาเนาะให้มันเปื่อย แล้วสิมา แล้วสิมาตำนี่ก่อน ตำข้าวคั่วทุกคน เบิ่งแม่โคกกับสากก็บ่สมบูรณ์กันจักดีเลยเนาะโคกบักน้อยๆสากบักใหญ่ก็คือว่าแหละ มันจึงสิเฮ็ดให้มันแหลกไว โอ้ <laughs> เปื้อนเบิดคันฮู้ว่ามันสิยากขนาดนี้นะเอาใส่แนวปั่นหมักไหม้ปั่นซี้นหั้นแล้วก็แล้วจบง่ายๆเนาะ แต่นี่ก็ เป็นนำครกมันเป็นครกน้อยอีกแน่เนาะมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าข้าวคั่วของเราน่ะมันมันบ่มีการจับโตมันเพราะว่ามันแห้งเดะมันก็โพงๆๆๆขึ้นเปื้อนเบิดแล้วนี่โอ้ไป เปลี่ยนพื้นที่ก่อน น้ำมะขามเราได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ จับเลย ถอกลงมาใส่ถ้วยเลยค่ะ โอ้เราสิเอาแต่น้ำมันเนาะ ปะนี่ก่อนเพราะว่าย้านมันดาดเรา แล้วถ้าถามว่าเตาไฟนี่เราสิปะให้มันอ่าไฟมันมันต่างบ่บ่บ่เนาะเราจะ เอาซี้นมาจี่ท่าแล้วก็มาเฮ็ดแจ่วส่วนที่เหลือดังนั้นขั้นตอนการเฮ็ดน่ะมันสิสลับไปสลับมาสลับมาสลับไปอย่าสุงงเด้อช่องก็งงคือกัน นี่เอาลงไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ว้าว แซ่บๆโลดมื้อนี้ เจ้าของเอาขี้หินจี่น่ะมากองปลานี่เพราะว่าคันตำหลายไฟเรามันยังแรงเดะ มันสิเฮ็ดให้ ซี้นของเรามันสิไหม้ก่อนสุกเนาะเราก็เลยต้องใช้แนวมาย่องไว้ปกติเขาสิใช้กระซาบอะทุกคนกระซาบที่มันตัดตัดก้นออกค่ะตัวนั้นก็ได้คือกันแต่ว่าเราเฮ็ดจั่งซี้เพราะว่าเราอยู่รั้วอยู่สวนเราบ่มีอุปกรณ์เดะเราก็ต้องใช้ทุกอย่างที่มีให้เป็นประโยชน์เนาะ เรามา เรามาต่อเฮ็ดแจ่วเลยเนาะเรามาละลายน้ำตาลปี๊บเนาะใส่กับน้ำมะขามที่เราต้มบางอย่างนี้ จะใส่เฉพาะแต่น้ำตาลมะพร้าวเด้อในนี่ หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งก็พอหน่อยหนึ่งอีหลีเด้อนี่ เราสิมาใส่น้ำปลาเนาะ เพื่อความเค็มที่มันกลมกล่อม แล้วใส่หยังใส่ข้าวคั่วเนาะทุกคนเนาะข้าวคั่วที่เรา คั่วแล้วก็ตำบางอย่างนี่จนเปื้อนเบิดพื้นที่ของเรานี่เนาะใส่หลายบ่ หลายไหม
เอาหลายๆโลด
หลายนี่อืดท้องได้ เขาจะว่าใส่หลายแล้วท้องอืดเด้อเด้อข้าวคั่วนี่ แฮ่ลืมบักพริกว่าแล้วมันคือบ่เป็นตาแซ่บ ตายเฮาตำบ่แหลกน่าเกลียดขนาดเลย อู้หูบักพริกลงหลายแท้ โอ้หน้าตาออกมาแบบนี้ คือมันเป็นตาแซ่บแท้ หน้าตาออกมาดูดีเลย แบบคือสิแซ่บไปถึงสวงขนาด เฮาสิมาใส่ผักหอมเนาะเพื่อตกแต่งหน้าตา ซึ่งผักหอมเฮือนเจ้าของนะมักซื้อมาแล้วก็ ซอยปลาจั่งซี้ มันสบายในการใช้งานนะลองเบิ่งเด้อ ลงไปเลย เออแล้วเราก็มาคนจ้า นี่ ออกมาหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วแล้วสำหรับน้ำแจ่วของเราเดี๋ยวมาถ่าตัวนี้สุกแล้วก็มากินนำกันพอดีกินแลงนำกันเลยออกกำลังกายเมื่อยๆมาแล้วก็มาเฮ็ดให้เราหิวข้าวหิวข้าวมากินตัวนี้อีกเจ้าออกกำลังกายมื้อนี้ ว้าว เกือบไหม้ เราออกเนาะตัวใดมันดำเพราะว่าโอ้ก็เฮาเอื้อมน้ำตาลปี๊บเด้กับเฮา ผิดพลาดตัวทำอิฐเนาะปกติเฮาสิใส่อ่าขี้เถ้ากบขี้เถ้าลงไปเพื่อบ่ให้มันเป็นไฟลุกวาบๆอันนี้ลืมมันเฮ็ดให้ไหม้ก่อนสุกทุกคนเอ้ย เฮาใส่ขี้เถ้านี่มันสิแบบพอดีงามพุ่นนะ นี่แหละเฮ็ดหยังบ่ปรึกษาอีแม่ เออสุกอยู่ได สุกอยู่สุกอยู่ เพราะว่าซี้นนี่มันเป็นซี้นคอเนาะมันมันน้ำมันมันหลายมันเลยแบบว่ามันมันสินุ่มเลยหั้นนะมันสิบ่แหม ตัวนี้ตอนหนึ่งซาวห้าพันเด้อ อันนี้บักเต็มที่เนาะย้านมันบ่สุกเด้เราก็เลยหั่นแบบบักบักบักมันเอาแท้เอาว่า มากะ หน้าตาจะประมาณนี้เนาะนี่ เดี๋ยวเราสิมาชิมก่อน ตอนได้ดีเป็นตาแซ่บเป็นตาสุก นี่ละกัน กินนี่ถือว่าใช้ได้เลยได้ มาเดี๋ยวกับแจ่วเรา นี่ทุกคน มามามา อืม อืม ไม่ธรรมดา จีนมันหวานพอมากินกับแจ่วที่มันแบบ มีความสมหน่อยหนึ่ง สุดยอด กินกับเขาเลยเนาะเดี๋ยวจะมาไปตักเขามากินป่ะมาให้ซุกมามาซิมกินเขาตักเขาเจ้ามากินนี่จ้ะทุกคนมาเด้อมาเด้ออืมหมูกระหนุ่มขนาดว่าข้าวมักไม่แต่สิบห้านาทีถามว่าข้าวมักโดนๆนี่บ่อยากให้ว่าเรื่องความแซ่บตอนนี้เบื้องนี้จะเป็นแบบอารมณ์ของซีนมันจะมีอารมณ์แบบของน้ำมันเนาะเพราะว่าข้อหมูนี่มันจะมันไปอืมตกน้ำแจ่วเลยมามาอืมไปได้เขามาทุกคนรู้สึกว่ากินซื่อๆมันบ่แซ่บเนาะเฮาเคยแบบว่ากินทุกอย่างกับเขาเฮาบ่ลึงสิกินดีดอกหั้นนะเฮาต้องกินกับเขาเนาะนี่ก็คือคำเว้าของคำว่าดีดอกคือบางอย่างกินซี้นซื่อๆนี่กินดีดอกกินดีดอกอีแม่สิด่าซี้นคอหมูนะมันสิให้แบบว่าเนื้อสัมผัสที่มันเป็นซุ่มซ่ำมันสิมีน้ำมันน้ำมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซี้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันสิแซ่บแต่ก็บ่เหมาะสมดอกกับคนที่แบบไดเอทเนาะแต่สองบ่แคร์สองมีตัวซอยที่ดีไปติดตามใน Facebook สองเนาะว่าสองเฮ็ดจังใดเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักสองลงประมาณสองโลไม่พูดรำทำเพลงค่ะมาค่ะดูใกล้ๆค่ะทุกคนค่ะอืมขอมาค่ะขอขอคำยังไงอืมแซ่บแซ่บจนแบบหยุดบ่ได้เป็นเมนูที่เฮ็ดโคตรง่ายโคตรสบายแล้วก็เมนูนี้นะเวลาเจ้าของไปไทยต้องได้สั่งเด้เขาหาอาหารอีสานโดยเฉพาะแม่นอาหารตำแซ่บเนี่ยค่ะนะต้องได้สั่งเนาะแม่นบ่อาหารตำแซ่บบ่อยู่อยู่ไทยบ่จื้อเลยเด้บ่ได้ไปโดนแล้วอาหารตำจินดาเออส้มตำจินดาหยังหั่นนะเขาต้องได้สั่งมาเด้ออืมอืมอร่อยมากขอมากกระเทยเลยเปลือกเลยข้าวบักไงอืมสุดยอดอ่ะก็จบกันไปเนาะกับเมนูปิ้งคอหมูย่างเดี๋ยวนี้ก็สิไปกินนำกันนำแม่นำน้องชายแล้วก็นำพ่อเนาะนี่เฮาก็เฮ็ดซิมซื่อๆทั้งขาเฮาก็จี้มันทุกคนมันหวานญี่ปุ่นค่ะซึ่งเขาปลูกอยู่ท่าแตงเนาะมันหวานญี่ปุ่นนี่นะเฮาก็จำหน่ายเนาะใครอยากได้ก็สั่งซะห้องได้ และคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วเดี๋ยวสิเมื่ออยู่สวนเฮาบ่ทันมีไฟเนาะและอาการไข้ของสองก็ดีขึ้นแล้วเนาะตอนนี้ก็มีแต่ไอน้อยนึงและเป็นหวัดกับเสียงยังบ่ทันกลับมาปกติถ้าเสียงกลับมาปกติสองน่าจะกลับมาสดชื่นได้หลายกว่านี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งบ่ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ